อ่ะ มากับ EP
อุ้ยผีคอยาวผีคอยาวเป็นคอวยเป็นคอวยอยาว
ตามนั้น มา EP 36กับการล่าท้าผี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อุ้ยห้องสมุดอุ้ยผีคอยาวมาไหนนี่ อุ้ย เอาแล้วหาอะไรเลยเนี่ย กดหัวใจรัวๆหน่อย มันเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ ลองกดใจคลิปตัวเองละ
เขารีมิกใหม่ตั้งนานแล้วนะ
ใช่เรากดข้อใจแล้วมันเป็น คือมันอัปเดตนั่นแหละ
เอ้ย
อ้าว นั่นผีอ้าว อ้าว โอ้ย แม่มันสอนให้คอยาวตอนไหนวะเนี่ย
เอ้ยโอ้ยผีฉลาดผีฉลาด ว้ายเปิดประตูยัง
เดี๋ยวบ้านนี้บ้านอะไรวะเนี่ย
เปิดประตูหรือยัง ยัง
อุ้ยนั่นน่ะ มันไม่ใช่ผีธรรมดานั่นน่ะโอ้โหเดิน ไม่ใช่คออย่างนั้น เอาตายแล้วชิปแล้ว
เดี๋ยวรอไปนู่นเลยเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อน
หัวมันสวัสดีกันได้เลยนะเนี่ย ดูท่าทางน่าจะไม่ปลอดภัย ไปใกล้เกิดใหม่บอกไว้ก่อน <coughs> เราหาอะไรอ่ะ
อ่าโอ้ย
เฮ้ยเราเข้าตรงนี้ก่อน
กุญแจเนี่ย
มีคำสวดภาษาญี่ปุ่นไหม
นี่กุญแจเนี่ยกุญแจเนี่ย
อุ้ยภาพวาดโบราณ เดี๋ยว Mimic มันก็เป็นแนวพวกญี่ปุ่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ เราเคยเล่นอยู่
อืม
EP 20 กว่าๆเนี่ยแต่ไม่รู้
อันนั้นมันบุ๊กสองแล้วอ่ะอันนี้มันคนละเรื่องกันมันคนละแนวกัน
ใช่ใช่ แต่ว่าภาษานี่ก็เหมือน
เราไม่ได้จริงเลย ดิฟครับผมจะมาสอนดิฟหนีผีครับเงียบ
<coughs>
เดินตามผีเดินตามผี
มาครับมาครับ
ครับ
มาครับ
ครับเดินตามผีครับเดินตามผีครับ
เอ้ยเดินตามผีมันหนีเรามันหนีเรา อุ้ยโหหันที
อุ้ย อุ้ย อาจารย์หันนี่เขาเสียแล้ว
มาครับผีคอยาวครับ มาตอกสดๆนะครับ นั่น
ครับไปแล้วตามไปแล้วตามไปเลยตามไปเลย
นี่ตาม เดี๋ยว เอ้า ชีต <laughs>
โอ้ย
แล้วเกิดถูกที่มึง
เปิดประตูให้แล้วเข้าไปเลย เดินเดินเดินตามครับเดินตามด้วยกัน เดินตามครับเรามาเดินตามผีนะครับ
อย่าทำแบบเรานะเมื่อกี้ นี่เดินตอกเอ้ยไม่ นี่เรามาตอกอ้าว อ้าวกูมาไง อยากจะตอกสดผีซะหน่อย
เออไป ไปลงไปลงไปลง
เรายังไม่ได้วิ่งหนีมันเลยนะ เสียงอะไรวะ
จ๊เอ๋ สวัสดีครับ
จ๊เอ๋ มายังไงวะ
เดี๋ยวมาไงนี่
ออกมานะครับออกมาปรากฏร่างปรากฏกายครับออกมาให้หมดเลยครับทุกตัวครับ ทุกดวงวิญญาณครับ
ออกมาเลยออกมาแน่จริงมันก็พาไปสิ
โอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บ รั่วแตก รั่วจัดอะ เป็นงี้ทุกทีอะ เคยเป็นนะพูดปุ๊บมาปั๊บอะ
สแกนนี่สแกนนี่
น้องสแกนนี่ สแกนติดเปล่า การันตี น้องอ้าว น้องคำแท็กซี่
มีมั้ยมีมั้ย
ตามนั้นแหละ
มี
อุ้ย
ตัวบอลล่มเลย
เฮ้ยมันตัวอะไรวะมันบินอ้าว
เรียบร้อย
มีเมล็ดปลาหน้าไหม
เดี๋ยวไอ้ตรง jump scare ทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวจะไปลงคลิป short ด้วย
โอ้
ทำนั้นแหละ
อยากรู้มัน jump scare แบบไหน
นั่นแหละล่อไปเลย ล่อไปเลยล่อไปเลย
อุ้ยนี่ลิ้นมันหรือไงอ้าว
เชือกอันนั้นมันผ้าพันคอน่ะมันไม่ใช่ลิ้นนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ น่าเกลียดมากกว่าไม่ได้น่ากลัว
เอา
อ้าวเราเกิดที่ไหนวะ อ้าว เราว่าผีหลายตัวแน่เลยที่เนี่ย ใช่ไหม
หลายหลาย
ออกมาเลยครับ ตัดหน้าผมเลยก็ได้ครับ jump scare เลยก็ได้ครับ นั่นไงใช่อือหือ ทำไมมันคล้ายๆนินจาเลย
จะดิจะ
อ้าว นั่น
แอบใช่
<laughs>
โอ้ยทางออก
สวัสดีครับครู เดี๋ยวหามาละเวลามาเล่นอะไรนะ6 โมงเย็นใช่ไหม ไม่อะไรอ่ะ
ตอนนี้เองอยู่ไหนกันอะตอนนี้เองอยู่ไหนกันอะ
ไม่รู้อ่ะ
ได้ผีเสื้อมา เองเราเปิดประตูให้แล้วไม่ต้องนั่น โอเค
เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราอยู่ไหนกันน่ะ
เนี่ย
เอ้า
อยู่ไหนกันอะนี่ตามมาตามมา
เอานะเอา เดี๋ยว Mimic ของ
เนี่ยมีคนขอให้ช่วยแล้วคนเปิดประตูวะ
เดี๋ยว Mimic เอาเรื่องจัดอ่ะ
เอ้ยมีคนขอให้ช่วยเราควรเปิดไหมอะ
ช่วยเลย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างพี่ ดีไม่ jump scare นะ อะไรมัน help please วะ
เอ้ยมันมีประตูอีกประตูนึงอะมันมีประตูอีกประตูนึงอะเอาไหมวะ
เฮ้ยไอ้หนู มีกระดิ่งไหมไอ้หนู
ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู
ไอ้หนูพี่มี เอ้ย เออ มันคืออะไรอ่ะ
คือนั่นไอ้ ผีเสื้อ เอ้ยอ้าวเสียงหายไปแล้ว
เจหมูดิบ
ไอ้หนู
ไอ้เจหมูดิบจ๋า
อ้าวจาทิงจาหาย
แต่ยิ่งจามันไปแล้ว มันไปนานแล้วอ่ะ อ้าวเฮ้ย
หายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งรู้ไหมใครออกเกมเป็นคนหนึ่ง
อ่ะ
<laughs> เรียบร้อย เขาออกจากการโทรปะเนี่ย
ออกไปด้วย
อ้าว งงเลย
อ้าวจาทิงจาหาย
ควรไปไหม
เราไปต่อก็ได้ ไปต่อก็ได้มั้ง
เดี๋ยวเราจะเรียกเจ๊หมูดิบแล้วกัน ไม่เอาไม่เอา เอ้ย ทำไมเข้าไม่ได้
ไอคลิปที่13นี่ตัดยาวๆเลยนะมันมีช็อตหยุดตั้งหลายคลิปมันมีช็อตหยุดตั้งหลายครั้งอ่ะ
ทำไมมันเหมือนไมน์คราฟต์ยังอะ เจ๊กีตัง เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ครับหมูไม่สุกครับพี่
ต้องตัดอีกเยอะเลยเนี่ยไอตอนเจ้าจิงจาหายด้วยตัดออกเลย
หมูไม่สุก เอาเข้าไปหมูไม่สุก ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ต้อง อ่า
ออกมาแล้วครับสัมภเวสีทั้งหลายครับผีเสื้อทั้งหลายที่เป็น
ป่าอะไร ป่าที่ถูกลืม
ผีเสื้อที่
ป่าที่ถูกลืมว่างั้น
ป่าที่ถูกลืม เดี๋ยว เองอยู่ไหนเรื่องของเรื่องอ๋อนี่ไง
ชาวบ้านชาวบ้าน
อ้าวชาวบ้านชาวช่องแถวนี้ตาย
โอ้นี่ชาวบ้าน นี่ไงชาวบ้านนี่ชาวบ้าน
โอ้นะ
โอ้
แล้วเองอะ
โห
ถอดเสื้อซะอย่างนั้นอะ
ไปไปเถอะ
วิที่ไหนวะเนี่ยอะไรม่วงๆวะ ดอกซากุระ มันใช่ซากุระปะวะ
เฮ้ยสวัสดีพี่อุ้ยสวัสดีพี่ตัวบักเอฟเลย
<laughs> เป็ดนั่นน่ะเป็ดนั่นน่ะเป็ดนั่นน่ะหัวชมพูอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเป็ดมา เป็ดมาอย่างนี้
ตามเขาไปเหรอเราตามไหมเราตาม
ตาม โดนเหยียบทับตายเรียบร้อย <coughs> เจ๊หมูดิบ
ที่ตามไปมีประโยชน์
แล้วใครเป็นเจ๊หมูทอดอะ
เจ๊ผีเสื้อ ตามไปแล้วมีประโยชน์
เจ๊หมูทอด เออมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้เราตามไปได้ เรื่องของเรื่องกูกระโดดไม่ได้ด้วยดิ เอ้าคือเราต้องตามกันสองคน ถ้าหลงทางกันจบข่าว รักษารหัส
ต้นซากุระ
ซีส วัตเดอะ พิมพ์แต่ละอย่างกูงงไปหมดแล้ว วิธีไหนครับเนี่ยที่เดิมมะเนี่ย อุ้ยที่ใหม่ว่ะเฮ้ยมียัน อุ้ย
อุ้ยยันอะไรครับยันทำไว้ทุกวัน
<laughs> ท้าวเวสสุวรรณภาษาอย่างนั้นอะ ยันอัคคีเว้ย เฮ้ยอะไรวะอะไรแดงๆวะ อือหือเจมิ่งมาข้างหลังวะเนี่ย ไม่เอานะเจมิ่งนะ
เจมิ่ง
<laughs> ไม่เอานะมาข้างหลังอะไม่เอานะ
ด่านนี้มีตัวแม่ เอตัวแม่
อ้าว ลุกมายังไง กี่ทุ่มวะเนี่ยเอ้ย2 ทุ่มเองเหรอ เอ้า
อ่ะ
เอ้าคืออะไรอ่ะ โอ้ย UFO
นี่
อุ้ย
เอ้ยไม่พู
เอาแล้วโผล่ที่โรงเรียนได้ไงวะ แถวนี้มีผีครูเบลดี้อ้าว
เฮ้ยตัวแม่ตัวแม่สวัสดีครับตัวแม่
แม่จ๋า ผมขอเล่นเกม สัก
ขอสกุเกมสวิเกมเสร็จว่าฮอจีเอ้ย
5 ชั่วโมง <laughs> กูละรั่ว
มันยังมีโมเดลเก่าอยู่เลย
กูละรั่วแตก แม่ แม่จ๋าแม่จ๋า ให้ผมไปหาไหม โอ้ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เดินตรงมาเรื่อย
แล้วไม่ไปหาแม่แล้วกันเดี๋ยวแม่ดุ เฮ้ยตรงมายังไงวะเอ็งเดินผ่านไอ้แม่เปล่า
ๆไหนอะ
เนี่ยแม่นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อแม่น้ำอยู่เนี่ยนะ
เออทำไงต่อ
เนี่ยเดินลงมา
เอ้าคุณว่ามันจะโดน แม่ครับ เอ้า ตายไปเร็ว ตายไปเร็ว
อืม โอ้แม่จ๋า
ตรงนู้น โรงเรียนตรงนี้โรงพยาบาล พอเรียนหนักเกินไปปวดหัวเข้าโรงพยาบาลเออเป็นไรโอ้โหแม่เอ้ย สองตัวสองตนโอ้ มันเป็นภาพหรือเปล่า
นี่
เรียบร้อย
เราไปดูในโรงอาหาร
สองสามตัว
นี่ดูในโรงอาหาร
ออกมาเอ้า
อืม
งดงาม
อืม
งดงามงดงามมาก ใช่ไหมแม่
กินข้าวกับอะไรครับ
ใช่ไหม
กินข้าวกับอะไรครับ
ใช่ไหมทุกหุ่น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 เลยนะใช่ไหม ใช่ไหมแม่ใช่ไหม
เอาไป
ทำไมเหมือนมันจะมองตามเลย เมื่อกี้ใครพิมพ์แชทอะไรอะ ไอ้น้องเขาพิมพ์เปล่า
อืม
อืม <coughs>
ไม่ใช่มันบอกว่าผมหลุดอ่ะ กูหลุด อีสัตว์
เออ
เนี่ยอีควายอีเน็ตแตก
มันพิมพ์เชื่อดิมันพิมพ์ เห็นอยู่
อืม
เอาไงดี
ทำปกคลิปใหม่
ไม่เราเล่นนี้ให้จบ เอา
ไม่ใช่ไม่ได้ทำปกคลิปใหม่ไอ้ทำคลิปใหม่ เอาไปหรอกมีเวลาตั้งเยอะ
โรงอาหาร เอาไว้ EP หน้าแล้วกัน EP หน้าว่างอยู่ <coughs> เอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ 2-3 ทุ่ม
พรุ่งนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไปประถมนิเทศ
เรียบร้อย
ก็ไม่ต้องลงไลฟ์นี่ไงก็ลงก็เล่นอีกรอบนึง ไม่ต้องลงไลฟ์ก็ได้เดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบนึง มีเวลาถึง4 ทุ่ม
แต่พรุ่งนี้เราต้องเล่นอีกแมปหนึ่งไง แมปอะไรไม่รู้
เล่นซะวันนี้จบเลยก็ได้มั้ง จะเล่นกันสองคนนี่แหละ
เราว่าพอเหอะ <coughs> แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละใช่ไหมแม่ แม่ครับแม่ ฝากมีมฝากทำมีมด้วยแล้วกัน ไปแล้ว แค่นี้แหละ